สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพะรวย ตอนนี้นวลพะรวยกับสีผ้าพี่น้องไปพบไปพ้อกับคุณศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ กะงวดที่แล้วคุณศักดิ์สิทธิ์เพิ่นกะบ่ออกคลิป งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมีตูเด็ดตูดีมาแล้ว มีตูเลขมาฝาก เอฟ ซี แล้ว เพิ่นก็เลยมาบ้านหาพศพาโชคเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดงวดนี้เพิ่นมั่นใจงวดนี้เพิ่นมั่นใจเป็นพิเศษ งวดวังหันเพิ่นก็มั่นใจอยู่ค่ะ เพิ่นได้อยู่แต่เพิ่นบ่ได้ออกคลิปเนาะตัวเลขโค้งสุดท้ายของเพิ่นแต่เพิ่นบ่มาให้คลิปงวดนี้เพิ่นมาพอดีเพิ่นสิได้ตัวใดเอาไปฟังคุณศักดิ์ศรีนำกันค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดในงวดวันที่สิบหกกันยาเนาะค่ะ
สวัสดีคร
อ่าสวัสดีคัรับอาจารย์
บอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีครับสวัสดี
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ
ครับ
้
อ่าสวัสดีพี่แอดมิน
โอ้ว่าพ่อกันโดนเป็นจังไดเนาะอาจารย์ไปอยู่จังไดมาจังไดซุมื้อนี่แหมงวดเบิ่งหนึงฮอดบ่ได้
บ่พ้อกันโดนอีหลีเนาะป้าด อ่า
ออกเทป
คือ
โอ้ย
มีธุระ
ไปจังไหนมาครับ
มีธุระอยู่กับผู้บ่าอยู่กับอีพ่อเฮาเพิ่นว่าอย่าออกดูไหล
โอ้ที่ครับ
เพิ่นเพิ่นว่าว่าอย่าอย่าแต่อันนี้อีพ่อเฮาก็บ่ให้บอกนี่แต่ว่า มันถือคักบางหนึงเก็ดเก้ามันถือคักมันถือคักร้อยเอาพี่พ่อเฮาว่าพอดีก็มาพ้อพี่แอดมินกันมาเล่นน้ำมาธุระพอดีอ่าธุระอำเภอมาพ้อพี่แอดมิน
ครับ โอ้มาธุระอำเภอมันบ่ครับมื้อนี้โอ้ยจะมันเป็น
ครับผม ก็เลย
โชคดีของ เอฟ ซี ตัวนี่ได้พ่ออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้
ครับผมถือถูกต้องเพราะว่าเมืองหนึ่งมันถือถือคัก
โอ้งวดเบิ่งหนึงถึงติครับงวดเบิ่งหนึงเลขของอาจารย์
ผู้ละ ถือถือถือคนอยู่บ้านถือตำบลนาทรายเฮานี่แหละถือคักอำเภอเฮานี่แหละถือคัก
ครับผม โอ้ยจะมัน
ผู้ละสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นผู้ละแสน
พลาดโอกาสเนาะงวดเบิ่งหนึงหั่นเนาะพลาดโอกาสตัวบ่ได้ออก
ครับผมแต่ว่า คืออีพอว่าอย่าไปบอกคนหลาย คือเฮาบ่มีแนวคิดเข้าใจบ่
ครับผม
คือเพิ่นอีพอเลยบ่อยากให้เฮาบ่มีแนวสร้างแนวทำสร้างมีแนวทำคือสายวัดอื่นเพิ่นเพิ่นก็เลยอีพอก็เลยว่าบ่อยากให้บอกหลายให้ซื้อเอาให้พี่น้องพี่ลูกพี่ลูกน้องเฮาซื้อเอาไทบ้านเฮาซื้อเอาผู้ละสองหมื่น
เออ อืม
สามหมื่นผู้ละแสน
อืม
สองแสนสี่แสนห้าแสนก็มี
ครับผม โอ้
อืม
แต่ว่าก็ได้ฮอดล้านดอก
ย อาจารย์ก็บ่มา
คือ
งวดที่แล้วก็บ่มาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นรอเพิ่นถามหาอยู่
ถาม
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หายไปไสน้อว่าซั่น
สิว่าสิว่า เลขนี่ มันมันเข้าตลอดครับผมเลข
ครับ
อักษรมงคลกันว่าง่ายๆคือคือเลขกันว่าเลขก็คือเลขด้วยคืออักษรมงคลอืมรางวัลในรางวัลในที่เขาจะรับทรัพย์
ครับผม
รับทรัพย์คือ ตัวบ่ได้พี่แอดมินก็รู้ว่าไผถือบ่ถือ
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้ลงลงคลิปให้มาออกคลิปให้ออกอัน
อืม
มาบอก เอฟ ซี เฮาอย่าง เอฟ ซี เฮาตอนนี้ก็ว่ามีโชคกันแม่นบ่ครับพี่แอดมิน
ครับครับ
เอฟ ซี เฮาก็มีโชคกันตลอดแต่ว่าอยู่บ้านโอ้ยถือสู่หลังคา
อ่า
อืมเพราะอีพ่อเพิ่นบ่ให้บอกให้ซื้อเอาวันนี้เขามาอำเภอครับผมมาธุระพอดีแต่ว่าเลขอะเก้าเจ็ดสามวันนี้คือเอา
โอ้
โอ้อันนั้นเป็นเป็นเป็นตัวรักมันบ่ครับตัวเย็นบ่ครับ
เอาอันนั้นเอาไว้ให้ตั้งแต่ปีที่แล้วโอ้เอาปีนี้ตัวนี้ตั้งแต่ต้นปี
ครับผม เอาเอา ซื้อ ครับผม ครับผม
เลขว่าง
ฮอดรัฐบาลนี่ครับผม้
โอ วางไว้
ผมบอกไว้ว่ากันรัฐบาลนี่ยังยังได้หยุดนี่เลขเก้าเจ็ดสามนี่มันจะออกอยู่ประจำ
ถ้าถ้าถ้าไผบ่ซื้อติดพวกนี้สิบ่ได้เงินแม่นบ่
อ่า ถูกต้องถูกต้องครับผม
เออ
บางครั้งหรือบางงวดบางงวดมันจะมาตรงๆเลย
เออ เออ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสามสามเจ็ดสามเก้าเก้าสาม
ครับ เออ
จะออกอยู่นี่ครับผม
ครับครับครับนะ
กันนี้ก็ว่าเกินงวดสองงวด
อืม
แต่ว่างวดนี้วันนี้ครับผม
โอ้อันอันนี้เป็นเลขว่างอยู่แล้วเนาะ
เจ็ด ครับผมอีพอว่างวดนี้วันนี้งวดวันที่สิบหกสิบหกกันยา
อืมเป็นเด็กว่าง ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่คือเจ็ดวันนี้ครับผมเจ็ดนั่งครับผม
ยังมีอีกอยู่
ครับผม
เจ็ดนะ
เจ็ด
อืมแบบนั้น
เจ็ดนั่งครับผม
ครับ
ไล่แสงมาฝาดนี้กับวันนี้
อืมเอาแส
มักน้ำบ่ละวันนี้พี่แอดมินมักน้ำบ่ละเจ็ดเพิ่นให้มาแล้วอี
โอ้ย
เอา
พออีพอว่าสู้อยากได้เงินใส่ซื้อซื้อรถเจ็ดวันนี้เจ็ดนั่งอยู่
ครับ ครับ
แสงมาไล่มันกับวันนี้เจ็ด
อืม
ก็มักตัวขนาดอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์บอกแล้วมันก็ต้องมักแล้วเนาะ
แต่ว่าเจ็ดเก้าก็ซื้อได้นี่ครับผมตัวเก้าเก้าเจ็ดก็ซื้อได้
อ่า
แต่ว่ามันสิบ่อยู่ในตัวเด่นปานใดไปซื้อลอตเตอรี่เฮาไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ ตัวละงานมันได้
ครับผม
ตัวหน้าตัวหลังไปเนาะ
ครับผม
รางวัลมันมีหลายตัวเนาะลอตเตอรี่มันมีหลายรางวัลเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้าว่าก็สิให้จับสุดให้อยู่
ครับอาจารย์เว้าเสียงดังๆหน่อยเด้อให้พี่น้องเฮาได้ยิน
แต่ว่า เนี่ย
เราเสียงดังๆด้วย
นำครับ
บ่ได้ยินบ่ครับผมพี่
ครับครับ
เออ
เอฟ ซี เฮาบ่ได้ยินบ่
ครับบ่ค่อยได้ยินปาน
ครับ
คือ
ใดเด้อครับ
สิจับชุดให้อยู่เรียกสิจับชุดให้อยู่แต่ว่ารับทรัพย์แน่นอน
อืม
ถือจังไดก็ถือ
มั่นใจมั่นใจเท่าไหร่
มั่นใจ คือความมั่นใจนี่คือมั่นใจถือถือแน่นอนเลขที่จับชุดให้
มั่นใจเถอะโอเคครับ
คืออีพ่อบอกมาแล้ว
อืม
อีพ่อบอกมาแล้วเลขที่จะจับชุดให้นี่ถือแน่นอนอยู่สายนี่ว่าง่ายๆคือสายอีพ่อเขาคือสายคุณแฮสายดอนปูตาสายเอ่อบ้านจุ่มซีนี่ละ
อืม
เข้าใจว่าครับผม
โอ้อันเลขซุมนี่สิมาจากเอ่อ
เอ่อถูกต้อง
มาจากมาจากสายนี่แม่นบ่ครับ
สายนี่คือการของผมนี่เลขนี่เพราะว่ามันจะเป็นแต่ว่าชวนพระจำบอกกับเป็นเรื่องของคนไม่ได้เกี่ยวกัน
ครับผม
อ่าซี่แบบชุดของปูกุญแฮกับคนบอกก็ไม่ได้เกี่ยวกันเป็นเรื่องของคนแต่ว่า
ครับ
ผมกับปูนี่โดยตรง ว่าง่ายครับผมเป็นเลขเลขปูสายนี่คือเราที่เพิ่นให้ผม
แต่ว่าก็อยู่ในสายแต่ว่ามันสิบ่มันเลขตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
เพิ่น ถูกต้องครับผมของปู่เพิ่นก็ให้ต่างหากของพ่อจำเพิ่นก็ให้ต่างหากคือของผมนี่ก็ต่างหาก
โอ้ครับครับ
เพิ่นเลยเลยว่าอีพ่อนี่เพิ่นบ่อยากให้ผมลงคลิปปานใดกันเว้าตรงๆคือเพิ่นบ่อยากให้ผมลงคลิปปานใดคือบ่อยากให้บอก
โอ้ครับ
เอฟ ซี ปานใดให้ซื้อเอา กะ
อืม
ผู้ละ สองสาม หมื่น
อืม
อืมผู้ละคนก็เป็นแสนพุ่นละแต่ว่าอันนี้บ่ได้เว้าเล่นคือเก็ดเก้าเป็นไปยากที่คนจะบ่ถือเพราะ มันเป็นอักษรมงคลที่ผมจะจับให้งวดนี้ คือ เก้าเจ็ดสามนี่ซื้อได้ตลอด
ยังยืนยังยืนคือเอา
ครับผม
ยังยืนพื้นอยู่
ครับผมอีพอว่า นี่นี่เก้าเจ็ดสามนี่
ครับ
นี่
ครับจะไปตรงๆนะเอาเอา
นี่เห็นไหมครับผม
เอาไปทางคุณศักดิ์สิทธิ์พุ่นนะครับเอาเงี้ย
เห็นบ่เห็นบ่ผมเห็นบ่นี่
เอายืนอยู่อยู่ตรง
นี่นี่เก้าเจ็ด
เออตรงกลาง
บ่ต้องบ่ต้อง
สามนี่
กลางกลางกลางนี่แหละยังที่ละ
เลเด้อ
ๆเอาครับ
เนี่ย
อยู่กลางเลยจ้ะ
ครับเอาเอาโอเคครับ
แต่ว่าอีพ่อก็บ่อยากให้บอกหรอกบ่มันถือแท้ละแต่ว่าเราอยากเพราะว่าบอกง่ายคือผมนี่บอกไปแล้วถามว่าสิบอกไปเพื่อหยังก็เลยบอกอย่างไง เอฟ ซี เฮาเพราะว่าเฮาบ่ได้สร้างบ่สิได้สร้างนั่นสร้างนี่คือคือวัดอื่นเพิ่นกันว่าง่าย
อืม อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์รบกวนอย่าติ่งดูเด้อพี่น้องสีตาไล่ครับ
ๆอืม คือ คือว่ากันอยากได้ให้กันอยากได้เงินใส่ซื้อเลย
บ่ต้องสั่นจ้ะยืนจับอยู่ดินตรงๆ
เขาเข้าใจว่าพี่แอดมิน
อืมอืม
ครับเข้าใจอยู่ครับ
คืออีพ่อก็สิก็ขออนุญาตแล้วว่าง่ายขออนุญาตบอกคือกันอยากได้เงินใส่ซื้อเลยเพราะว่าเฮาบ่มีแนวสิสร้างคือเพิ่น บ่ว่าสิเอาเอาเอาไปสร้างงาน เฮ็ดไฟบ่เฮ็ดน้ำประปาบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่คืออีพ่อก็เลยบ่อยากให้เฮาลงคลิป เพราะว่าอ่ะ
อืม
เฮาบ่มีแนวสิสร้างคือเพิ่นแต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี ได้เงินใส่งวดนี้ได้ขอเราพิเศษ
โอ้ขอมาพิเศษบ่ครับอาจารย์ชุดนี้
ขอขอพิเศษมาลงคลิปแต่เพราะว่าคนอยู่บ้านถือกันเบิด ผู้ละสองงวดเก็ดเก้าเบิ่งนึงกันถือเก็ดเก้ากับเก็ดห้าเบิ่งนึงผู้ละสองหมื่นสามหมื่นผู้ละแสน
งวดที่แล้วบ่ครับ โอ้ โอ้แอด แอดกับพลาดโอกาสคือกัน เอฟ ซี กับพลาดโอกาสตัวบ่ได้พ่ออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์งวดที่ผ่านมาเนาะ
คือ คือเลย อีพ่อไปมาลงไหม
โอ้ติครับ
พี่แอดมินเข้าใจป่ะนี่
ครับเข้าใจแล้วครับเข้าใจ
อันนี้ผมมาธุระมาอำเภอพอดีก็เลยก็เลย เพราะคุยกับอีพ่อไว้แล้วขออนุญาตเด้ออีพ่อเด้อเนี่ย คืออยากให้ เอฟ ซี เฮาพ่อได้มีเงินใช้
ครับ
นี่แหละครับผมเก้าเจ็ดสามคือเก่าลอตเตอรี่ซื้อเลยครับผม
ครับมันก็เป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งแล้วอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ได้เห็น
ครับผมก็ นะ แต่ว่ากับกันกัน
การ
เอฟ ซี ถือแล้วก็แล้วแต่ เอฟ ซี ที่เอาไปเอาไปทำบุญคือหนึ่งแปดเจ็ด บน
อืม
หนึ่งแปดเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดบน
หนึ่งแปดเจ็ดนี่บนมันบ่ครับ
ครับผมบนเลยให้บนเป็นบนที่พ่อบอกบนคือบน
โอ้คือดีใช่ปะ
แต่ว่าก็ให้บนลงทุนเพราะเพราะประมาณเพราะเพราะเพราะได้ใส่เพราะเขาบ่มีแนวสีสร้าง
อืม
บ่คือเขาบ่มีแนวสีสร้างเลยว่าพูด
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อย่าบังมือยิ้มมืออย่าบังตัวเลขเด้อ
จะบังเลขนะ มือมือบังตัวเลขนะ
ทั้ง โอเคครับครับ
อืมเออ
คือคือคือ
ครับขอบคุณครับ
เออจัง
คือ
อืม
ซี่ละเออจังซี่ละเออ
คือเฮาบ่ บ่ได้ปล่อยเลขสร้างปล่อยให้ เอฟ ซี พอได้มีเงินใส่ช่วยเหลือกันในช่วงโควิด
อืม
เข้าใจเนาะพี่แอดมินเนาะ
ครับ
เออเพราะว่าบางบางเจ้าเพิ่นก็มีมีได้การทำมีวัตถุประสงค์ของเพิ่น
โอ้เลขเย็นเพื่อนของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่ตัวเดิมตัวเก้าเจ็ดสามนี่ตลอดปีเลยมันบ่ครับชุดนี้
ครับผม ครับ ครับผมคืออีพอว่าเจ็ดวันนี้
เฮ็ดจังได๋ก็บ่หนีติครับ
ครับผมเจ็ดวันนี้ก็เลยจับสุดออกมาก็เลยเป็นเจ็ดเจ็ดกับสองเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
ครับมีเท่านี้เห็นบ่ครับ
ครับผมมีเท่านี้เจ็ดวันนี้ อีพอว่าบ่ล่างกับบน
อืม
แต่ว่าจับออกให้เป็นชุดเพื่อความมั่นใจของ เอฟ ซี เฮาจะได้ซื้อง่าย
ครับผม
สำหรับผู้ทุนน้อยคือเอา
ครับ แต่ว่า
ผู้ทุนหลายก็ลงทุนไปหากมีโชคหลายก็โชคก้อนใหญ่ก็ทำบุญใช้ก็ได้ คืออีพ่อเพิ่นบอกว่าสั่นขอเพิ่น เพราะอยู่บ้านนี่ถือกันทุกหลังคาเรือน ถูกกัน ผู้ละหมื่นสองหมื่นก็บ่หลายผู้ละสี่พันห้าพัน
เอาอาจารย์อนุญาตย้ำตัวเลขให้เพิ่นนะครับ
คือ เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสามจะซื้อแบบใดก็ได้ตัดเลนก็ได้ว่าตัดก็ได้ครับผม
ครับ อันนี้เป็นตัวยืน
ครับผมตัวยืนคือจับชุดให้บนหนึ่งแปดเจ็ด บน ลอตเตอรี่
หนึ่งแปดเจ็ดบน
ลอตเตอรี่
เป็นเลขหน้าหลังได้เนาะครับเนาะ
ได้เบิด
ครับ
ส่วนเลขล่างเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
คือ ครับผมนี่คือให้ไปซื้อง่ายจับชุดออกมาข้างล่างนี่คือให้
เลขกับหลายตัวสามหางล่างมีสามหางสามคู่
เอฟ ซี ครับผม จังซี่ครับผมเลขเลขอีพ่อเฮาผมจะบอกจังซี่ตลอดกันแล้วอนุญาตให้ลงคลิป แต่ว่าอยู่บ้านมันถือคัก คิดฮอดอ่า เอฟ ซี เฮาพอดีพอพอเจอพี่แอดมินมันก็ว่าลงแน่ไอ้แน่คือถือคักแท้ มันว่า ผู้ละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นมันว่าดังคักอยู่บ้าน ดังได้เงินดังดีดังได้เงินครับผม
ครับดังดีตัวดังได้เงินเอาได้ครับว่า อาจารย์ก็จับลอตเตอรี่มาแล้วมันบอกครับเอาเอามาช่วยพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งดูครับ
เอาโซ่อยู่ว่าเงินพี่แอดมิน
เอาโชว์ตัวพี่น้องเพิ่นสิได้ลงทุนนำไหมครับ
คือ เพิ่นบอกคักอยู่ดิ อีพ่อเพิ่นบอกซื้อเก็ดเก่าเด้อเบิ่งหนึ่งก็ซื้อกันเบิดได้ผู้ละหมื่นสองหมื่น
อืมโอ้งวดที่แล้ววันไป
งวดที่แล้ว แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเดียวดอกแต่ว่าให้จับสุดเอา เพิ่นว่าเก็ดบ่หนีให้จับสุดออกมาจังซี่
อืม ครับผม
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นรู้จักแล้วว่าเขาจะจับจับจังใดนี่ครับผม
เอา ครับเอ้ยจับไปนิ่งๆให้พี่น้อง เอฟซีเฮาเบิ่งนำนะครับ
นี่ครับ เนี่ยเนี่ย
เอาจับจับมาสองใบอันเอาคู่กันไหมเออ
โอ้
เออ
นั่นละ
ยแบบแบบนี้ป่ะผม
นั่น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 
แม่นั่นแม่นั่นแหละแม่นั่นแหละ
ครับครับ
เนี่ย
โอเคนะมันก็จะเห็นเอาครับ
เจ็ดบนนี้ครับผมเจ็ดบนนี้
ชัดๆเนาะ
เดี๋ยวเด้อนิ่งๆนิ่งๆเด้อ
มักเจ็ดยัง
นิ่งๆ
อาจารย์
มักเจ็ด
เด้อค่ะบ่ต้องบ่ต้องเอาตามกล้อง
ครับผม มักเจ็ดยังกับซี่กันมัก
สองสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งสองสามสองสองเจ็ด สอง เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด โอ้มักเจ็ดคักอีหลีตัวนี้เนาะคุณศักดิ์สิทธิ์นี่
ครับผม อีพอว่าเก็ตวันนี้ เก็ตวันนี้กัน กัน ท่านนุมักที่ผมจับชุดให้นี่แต่ว่าอยากให้ซื้อนี่แหละเพิ่นว่าเก็ต อ่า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 บ่อ่าสามตัวก็ แปดเจ็ด เจ็ดเก้าที่นั่นน่ะเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดที่นี่แหละครับผม นี่คือตัดซื้อให้หน่อยแล้วก็ซื้อจังซี่ครับผม
ครับให้ติดเจ็ดเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้เจ็ดมาแรงตัวนี้เจ็ดมาบ่อยๆตัวนี้
เก็ตเก็ตเก็ตบนนี้ครับผม
เอา อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี บ่ครับที่บ่ได้มาพอพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมา
ก็คิดคิดฮอดอยู่ครับผมคือก็บ่ได้ตัวเขาบอกตรงๆคืออีพอบ่อยากให้ผมลงคลิป คือว่าอยากให้ซื้อใส่เอาเอาเงินใส่รถ ก็เลยบ่ได้ใครมาลงคลิปให้พี่แอดมินให้ถึง เอฟ ซี เฮาก็จะฝากให้ เอฟ ซี ว่าสิว่าโอ้ยมาตัวกันบ่แม่นบ่บ่ได้ตัวบ่ได้ตัวคือคืออันนี้ผมบ่มีมีมีรายการทำบุญไสคือให้ท่านไป ลงทุนแล้วเมื่อท่านมีโชคมีวาสนาแล้วก็ตามใจท่าน ให้ เอฟ ซี เฮาตามใจ เอฟ ซี เฮาไปว่าผมจะไปทำบุญหรือหรืออะไรก็คือคือผมให้ อักษรมงมงคลไปหรือให้โชคไปนี่บ่นะผมจะเอาไปสร้างนั่นสร้างนี่ที่ผมผมให้เป็นแนวทางเพื่อจะให้ช่วย เอฟ ซี เฮาคือคือเคยตะกี้เคยให้นะครับผม อีพอแล้วก็มาเข้ามาเข้าบอกตลอด ที่ที่สิได้บอกด้วยนี่ เมื่อนี้กันว่าไงอีพอเพิ่นยังนํอยู่
อืม
อ๋อครับครับครับ
อีพออีพอนี่คือคือยังนํให้มาบอกเลขอยู่ก็ก็เลยได้มาบอกนะครับผม
ครับผมครับผม
แต่ว่าก็ให้ เอฟ ซี เฮา ลงทุน
ครับ
จะลงทุนก็คือ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หลายๆเด้อครับที่มาให้แนวทางมื้อนี้ครับ
ที่มาให้แนวทางตัวเลขเมื่อนี้กามี ขอเบิ้งใบนั่นอีกนะค่ะ
อันอ่านี่ก็
เอาเอาลงอีกนะค่ะลงค่ะ บนสามตัวหนึ่งแปดเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
หนึ่งแปดเจ็ด ล่างมีสามคู่สามหาง เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด ศูนย์เจ็ดแล้วก็กลับในเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หรือหรืออาจารย์บ่ให้กลับค่ะ
อันนี้เป็นเลขอีฟอเฮา เป็นเลขอีฟอครับผม นี่คือเลขว่าอาจารย์ซิดเอามาจากไสนี่ เลขนี่คือเป็นเลขอีฟอเฮาบอกคือคือสายที่ผมบอกเนี่ยครับผมอยู่สายเดียวกันอีฟอเพิ่นมาบอกผมคือเพิ่นเที่ยวมาเล่นน้ำผมประจำเพิ่นให้ผมพิเศษ
โอ้แต่เก่าเลขคุณศักดิ์สิทธิ์บ่ได้กลับดีเนาะ
ครับจนมากเกิดกันที่ว่าแบบแต่ก่อนนี่ก็คือบ่ต้องกลับเลยแหละผม
ตรงกัน ตรงเป๊ะ
ซื้อตรงครับผมซื้อเที่ยงหานาที
จ้า
ก่อนเที่ยงหานาทีหลังเที่ยงหานาทีเมื่อสุดท้ายแห้งดีครับ บ่พลาด
เอาฟังเอาไว้เด้อพี่น้องครับ
เพิ่นมีเวลาของเพิ่น
ถือก่อนเที่ยงหลังเที่ยงขันมีเวลาของเพิ่นครับ ตามเวลาของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ครับ ถ้าลงทุนตามนั้นสิมีโชคว่าซั่นเพิ่นว่า
สิบ่ได้กลับพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่ได้รางวัลใดก็ได้รางวัลหนึ่งสมมติว่า วันที่สิบห้า ก่อนเที่ยงหลังนะก่อนเที่ยงหานาทีกำลังเที่ยงหานาทีซื้อเลยครับผม
ครับครับ
ที่ผมจดให้นี่ รับประกันเลยครับผมนี่กันจีเว้าให้ เอฟ ซี เฮาฟังชัดๆคือรับประกันเลยถูกแน่นอน
ครับ
วันที่สิบห้าค่อยลงทุนนี่ ที่ผมจดให้นี่
วันที่สิบห้า
ก่อนเที่ยงหานาทีหลังเที่ยงหานาที ไม่ต้องกลับซื้อบ่กลับเลยครับผมนี่
คันซื้อวันที่สิบห้าแบบบ่ได้กลับเลยเห็นบ่ค่ะ
ครับผมซื้อวันที่สิบห้านี่ไม่ต้องกลับ ออกตรงๆเลยครับผมนี่
ตรงตรง
กันออกออกตรงๆเลยอีพ่อบอกชุดที่ผมจดให้นี่ ชุดที่ผมจดให้นี่ออกออกตรงๆเลยครับผมซื้อวันที่สิบห้านี่ไม่ต้องกลับ
ค่ะก็ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์ในงวดวันที่หนึ่ง โอวันที่สิบหก กันยาที่สิถึงนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเอาเด้อค่ะ ขันมากขันชอบก็จังลงทุนขันบ่มากก็เลื่อนผ่าน เพราะว่าคุณศักดิ์สิทธิ์ก็เคยให้ถูกมาแล้วงวดหลายงวดค่ะ ตามที่ลงคลิปน้ำเพิ่นเนาะ